ไฟหรี่ ไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ อีซูซุ Dmax วันพุธที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคมนะครับ โคมเป็นโคมเทียมนะ หลอดไฟมากับรถ ไม่มีความสว่างเลยนะครับ อันนี้เปิดไฟแล้วนะ ไฟไม่ออกเลย แล้วดูฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับ กลางคืนขับไม่ได้แน่ๆ ครั้งนี้ก็มีไฟเปิดอยู่นะ แต่แสงไฟไม่มีเลยครับ เดี๋ยวเราติดตั้งเป็น Bi-L E D นะครับ เปลี่ยนลูกแก้วใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูความสว่างกันว่าดีกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ ทำคลิปให้สั้นๆเทียบง่ายๆเลย เดี๋ยวลองดูไฟสูงหน่อย ขออนุญาตซูมออกมาก่อนอ่ะไฟสูง อ่ะไฟสูงยังเห็นนะครับ ไฟต่ำไม่เห็นเลย โอเค ขอตัวรื้อติดตั้งก่อนนะครับ ฝากติดตามต่อด้วยนะครับ อันนี้ครับเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Bi-Led Raptor นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนฝาครอบไฟหน้านะครับ ทั้งสองข้างเลย นี่ครับ ตัวไฟหน้านะครับ เป็นรุ่น Bi-Led Raptor ตัวนี้นะครับ ขายดีนะครับ ติดตั้งทุกวันนะครับ ลูกค้ามั่นใจนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เปิดไฟหรี่หน่อย อันนี้ก็คือไฟหรี่ไฟวงแหวนเป็นของแถมจากทางร้านนะครับ เมื่อติดตั้ง Bi-Led Raptor นะครับ จะได้ของแถมฟรีเลย ส่วนหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าซื้อมาเองได้นะครับ ร้านไม่คิดเงินเพิ่ม ติดให้ฟรีเหมือนกัน เปิดไฟหน้าเลย ไอ้ด้านเนี่ยเป็นโคมเทียมนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วเป็นโคมเทียมมันเลยไม่สว่าง ข้างนี้โคมแท้แต่ว่าน้ำเข้า พอน้ำเข้าปุ๊บความสว่างมันไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เทียบกับตอนมาดูนะครับ ตอนมาเปิดไฟไม่เห็นเลย อันนี้ไฟต่ำนะครับ ขอไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ เนี่ยครับ มีคัทออฟชัดเจนนะครับ ไฟก็สว่างเต็มพื้นที่นะครับ ปิดไฟ เปิดไฟ โอเค นะครับ สวยงาม ไฟสูงอีกทีนึง ไฟต่ำ ไฟสูงจะทำงานคู่กันทั้งสองช่องนะครับ นี่ ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟหน้ากำหนดให้สีขาวกับสีเหลืองเท่านั้นนะครับ สำหรับกฎหมายประเทศไทย เราจะเน้นแต่งรถให้สว่างถูกกฎหมายนะครับ ไม่เยอะเกินไป ไม่ลิเกมากไปนะครับ เอาให้มันพอดีพอดี ขอไฟหรี่หน่อย เห็นไหมครับ อันนี้ก็เข้ารูปเข้ารอยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สินค้าที่เราใช้นี่คัดเกรดมาให้แล้วนะครับ ไม่มีงานของถมเกรดต่ำแน่นอน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตส่งงานคันนี้ก่อนนะครับ ที่เราเพิ่งออกจากมานะครับ เรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ